บ้าไปแล้วของเล่นเลยเนี่ย ให้นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง pepperchacha นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่กด subscribe ติดตามนะคะ ทั้งช่อง YouTube ของชาแล้วก็ TikTok แล้วก็ IG ด้วยนะคะ คือชาพยายามจะทำคลิปให้ได้หลากหลายคอนเทนต์มากๆ วนเวียนอยู่กับสิ่งที่ชาแบบสนใจนะคะ แล้วก็ดีใจทุกครั้งเลยที่มีคนมาดูแล้วแบบสนใจตามอาชานะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเรามีของเล่นจะมาแกะกันนะคะ แต่ว่าต้องสารภาพว่าอันนี้ไม่ใช่ของเล่นของชานะ อันนี้เป็นของน้องลียาลูกสาวพี่ธัญญานะคะ เรื่องมีอยู่ว่าลียาเนี่ยเขาชอบเลี้ยงสัตว์มาก มีสัตว์เยอะมากๆนะคะ แล้วก็สัตว์งอกตลอดเป็นเหมือนอาชาเลยนะคะ แล้วก็พี่ธัญญาบอกว่าไม่ไหวแล้วพักงอกก่อนพี่ธัญญาก็เลยหาของเล่นที่มาทดแทนสัตว์ที่ลียาอยากได้นะคะ ซึ่งตอนที่คุยกับพี่ธัญญาคือแบบตลกมาก คือพี่ธัญญาอยากได้สัตว์แต่ไม่อยากได้สัตว์อะมันก็เลยงงๆนะคะ ก็เลยให้อาชาเนี่ยช่วยหาว่ามีอะไรที่สามารถมาทดแทนสัตว์ตัวนั้นที่ลียาอยากได้ได้บ้างนะคะชาก็เลยไปหามาเป็นของเล่นตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ เหมาะสำหรับคนที่แพ้ขนสัตว์ขั้นรุนแรง เหมาะสำหรับคนที่อยากมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแบบฟินๆ แต่ว่าไม่อยากมีสัตว์เลี้ยง แต่อยากมีสัตว์เลี้ยงงงปะนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะชาก็จะแกะอย่างระมัดระวังมากๆนะคะ เพราะเดี๋ยวชาจะต้องแพ็คกลับไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้พี่ธัญญาจะมาเอานะคะ โอเคนะคะทุกคนของเล่นอันนี้เนี่ยชาชาสั่งมาจาก eBay นะคะ ซึ่งราคาตัวของเล่นบวกภาษีที่ตอนที่เขามาส่งอ่ะเขาเก็บภาษีด้วยประมาณ 7,000 บาทนะคะสำหรับกล่องนี้ทั้งกล่องเลยนะคะ ก็จริงๆเขามีหลายสีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ตอนนี้หลายๆคนอาจจะกำลังตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเห็นในหน้าปกคลิปก็แบบหน้าตาแปลกๆนะคะ เอาจริงๆนะชาชาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะได้รีวิวของเล่นแบบนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอะ่ะ เพราะชาชามีสัตว์เลี้ยงเต็มบ้านเต็มเมืองมากนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าโรคสัตว์งอกนี่มันมีอยู่จริงนะทุกคน ตอนนี้อยากได้แฮมสเตอร์ อยากได้ crayfish เอ้ย crayfish นะคะ กุ้งเฮ้อเคยมีคนมาเมนอาชาแหละว่าอยากให้พี่ชาชารีวิวแฮมสเตอร์ ซึ่งตอนนั้นก็บอกว่าคงไม่มีโอกาส เพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้อะแล้วอยู่ดีๆอะไปดูคลิปแต่งกรงแฮมสเตอร์ทุกคนแล้วอยากแต่งกรงมาก ตอนนี้นะคะ สั่งกรงแฮมสเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งกรงกันก่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่มีแฮมสเตอร์ทุกคนเป็นแฮมสเตอร์ทิปไปก่อนนะคะ นี่ดูซิห่อมาอย่างดีนะคะ อันนี้ส่งมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ เพราะว่าผู้ผลิตเขาเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ก็เป็นเอกสารต่างๆนะคะ เวลาเราสั่งของจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมี invoice มาด้วยนะคะแล้วเขาก็มีเขียนการ์ดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บทุกอย่างให้ดีๆเลยนะ นี่นะคะมี thank you card ด้วย เขาก็แบบใส่กันกระแทกมาดีมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบพองๆนะ ชอบมากเลยอันเนี้ย แล้วก็มี bubble อีกชั้นนึงกล่องใหญ่มากทุกคน เฮ้ยดูดีมาก ไม่นะกิเลสจะไม่มานะ อันนี้รีวิวเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ของอาชาแล้วก็จะไม่มีของอาชาในอนาคตนะทุกคน นี่ ข้างล่างมันรองมาอีกชั้นนึงเลยนะคะ คือแพ็คมาดีมากๆนะคะ ไม่มีแบบเสียหายและกล่องคือแบบดูดีมาก ส่งของในไทยอ่ะ กล่องอาชาพังกว่านี้อีกอ่ะ โอเคทุกคนและนี่ก็คือของเล่นนะคะ ที่อาชาบอกมันหน้าตาเป็นขนทุกคนใช่ มันเป็นขนนะคะ แล้วมันก็มีหางด้วย แล้วมีตรงนี้คือมันแบบดุกดิกได้ด้วยทุกคน อันนี้นะคะเป็นของเล่นที่ชื่อว่าคูโบนะคะ น่าจะอ่านถูกนะคะ เขาบอกว่าเป็นหุ่นยนต์ Therapy Robot หรือว่าหุ่นยนต์บำบัดนั่นเองนะคะ ซึ่งมาในรูปแบบหมอนนุ่มๆ พร้อมหางนะคะ แล้วก็จะสามารถกระดิกหางได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะตอบสนองต่อเสียงแล้วก็การสัมผัสของเรานะคะ เฮ้ยกล่องเขาดูดีมาก คือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เขาทำ packaging ดูดีมาก แล้วก็เขาจะล้ำมากๆในเรื่องเทคโนโลยีหรือของเล่นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าพี่ธัญญาไม่ search ว่าสัตว์ที่ไม่มีชีวิตชักก็ไม่มีวันได้เห็นตัวนี้นะ ดูสิทุกคนกล่องไฮโซมาก ข้างๆก็จะมีวิธีบอกว่าทำท่าไหนได้บ้างนะคะ ก็จะมีรูปเขาถ้ารูปเขาเนี่ยหางเขาก็จะกระดิกเบาๆนะคะ แล้วก็ถ้าเราถูเขาแบบแรงขึ้นนิดนึงอ่ะหางเขาก็จะแบบขยับเร็วขึ้นเหมือนกำลังเล่นกับเราอยู่ทุกคน แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราวางไว้นิ่งๆอ่ะบางครั้งอ่ะอยู่ๆเขาก็อาจจะแบบขยับหางเพื่อจะบอกฮัลโหลก็ได้นะ ไม่รู้ว่าจะตกใจด้วยนะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะได้ยินเสียงเรานะคะ แล้วก็จะขยับหางเวลาเราพูดด้วยอะไรแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนมี 3 ฟีเจอร์ เขาบอกมันเล็กมากเราพกไปได้ทุกที่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าและมีการเต้นของหัวใจด้วยทุกคน subtle beating heartbeat อันนี้ล้ำมากเป็นก้อนขนที่มีหัวใจ ถูกโจทย์พี่ธัญญามากนะคะ พี่ธัญญาน่าจะมีความสุขลียาก็น่าจะ happy มาก โอเค เราจะมาแกะกันเลยนะคะ นี่จะขออนุญาตพี่ธัญญาแล้วว่าขอรีวิวนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเก็บกลับไปเหมือนเดิมพร้อมให้มารับเย็นนี้นะคะ โอ้ยเขาแบบใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ ตรงนี้ก็มีแบบ hello อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ของตัวเองตื่นเต้นมากนะคะเอ้ย อุ้ยสีน่ารักมาก เป็นแบบก้อนขนที่อยู่ในกล่องอะคือกล่องเขาทำมาดีมากๆเลยนะชาว่า คือยังไม่ได้ลองเล่นนะ แต่รู้สึกว่า packaging มันคุ้มค่ามากๆนะคะ ดูแพงมากเลยอะตรงนี้เขาก็จะมีคู่มือนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูคู่มือกันนะคะ จะได้รู้วิธีการทำงานเฮ้ยดีอะคืออาชาเป็นคนที่ชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆ เพราะว่าของเล่นเขาดีมากอะแบบล้ำมากๆนะคะ แล้วเขาก็ใส่ใจทุกรายละเอียดดูดีไซน์แบบงดงามมากนะคะ เรียบมาก user guide นะคะ ก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นนะคะ มันไม่ต้องใส่ถ่านทุกคนมันชาร์จแบตได้นะคะ เขาบอกว่าเจ้า Kubo Newborn นะคะ หรือว่าเพิ่งเกิดหรือออกมาจากกล่องเนี่ยกำลังหิวนะคะ เราจะต้องชาร์จแบตเติมพลังให้เขาก่อนนะคะ ที่ชาร์จเนี่ยอยู่ตรงก้นนะคะ พอชาร์จเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาปลุกเขากันอ่ะงั้นเรามาลองดูก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ มันคือก้อนขนที่มีหางนะคะ แล้วก็ข้างบนมีซิปเหมือนกระเป๋าอะข้างในน่าจะเป็นมอเตอร์ทุกคนมอเตอร์หุ่นยนต์นะคะ มีน้ำหนักเหมือนกันนะ 616 กรัมนะคะ ก็ถือว่ามีน้ำหนักนะคะ เพราะว่าข้างในมีเครื่องหุ่นยนต์ด้วยนะคะ ขนเขาก็นุ่มดีนะทุกคนดูให้ดูใกล้ๆนะคะ เราสามารถลูบคลำเขาได้เลยนะคะทุกคน เฮ้ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีแบบสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะเราก็แบบอุ้มแบบนี้ใช่ไหมเราก็ลูบเขาได้ ในกล่องนี้ก็จะมีแบบเป็นลังให้เขาอยู่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีตัวสายชาร์จแบตที่บอกนะคะ เดี๋ยว แกะก่อนมีอะแดปเตอร์มาด้วย นี่นะคะก็เป็นอะแดปเตอร์ตัวหัวญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีสายชาร์จ แต่ว่าชาชาคิดว่าเขาน่าจะมีแบตในนี้มาสักนิดนึงพอให้เรารีวิวได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูอ้อนี่นะคะ ข้างล่างก้นเขานะทุกคนจะมีปุ่มเปิดนะคะ แล้วก็จะมีรูเสียบชาร์จแบตค่ะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะคะ กดปุ๊บ หางขยับแล้วทุกคนมีเสียงแบบหุ่นยนต์นิดนึงอะ่ะ เขาน่าจะฟังอาชาอยู่แน่เลยอะ่ะเขาอยากเล่นกับชาหรอ ดูเขาแบบขยับมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะลองลูบเขานะคะ มีความสุขดูหางขยับใหญ่ อ๋อมีขยับขึ้นลงด้วยนะคะทุกคนบ้าไปแล้วของเล่นเลยเนี่ย ดูทำให้แบบจิตใจสงบมากนะคะ เขาอาจจะอยากเล่นกับเรานะคะกำลังเรียกเราอยู่ มีความสุขมาก ไฮ เป็นยังไง ดูดิ <laughs> น่ารักมากเลยทุกคน เขาบอกว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้เล่นกับเจ้าตัวนี้สามารถให้เขาหลับได้นะคะ ก็คือปิดเครื่องนั่นเองนะคะ เขาจะได้ไม่กินแบตตัวเองนะคะ วิธีเล่น <laughs> น้องไม่หยุดนะคะน้องตื่นเต้นนะคะ โอเค วิธีเล่นนะคะ ก็คือสามารถลูบเบาๆหางก็จะขยับช้าๆจริง rub it นะคะ ก็คือลูบแรงขึ้น หางก็จะขยับแบบเร็วๆหน่อยขยับเร็วขึ้นแล้ว โอ้เขาบอกว่าคูโบเนี่ยไม่เข้าใจภาษาคนนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยเข้าใจเสียง อุ๊ย พี่ลู มีแขกมาหานะคะวันนี้เพื่อนไงลูไปเห็นปะ ลูแปงงง นี่เขาก็ดูตื่นเต้นนะเนี่ยเจอลูแปงขยับหางเร็วเชียนี่ ลูแปงนี่เพื่อน อันนี้เพื่อน อันนี้ของพี่เลีย ตอนนี้คือลูแปงอ่ะอยู่ข้างนอกคนเดียว ส่วนแม็กควีนกับเพปเปอร์อยู่ในห้องแมวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกระโดดแบบเละมากๆนะคะ ลูแปงนี่ยังพอ control ได้เพราะตัวเล็กนะคะ นอกจากเขาขยับได้แบบนี้แล้วใจเย็นๆใจเย็นๆตื่นเต้นตื่นเต้น โอเค เริ่ม calm down แล้วนะคะ เริ่มขยับช้าลงละ เขาบอกว่าเวลาเรากอดเราจะได้ยินแบบเสียงหัวใจใจเย็นใจเย็นนะ ได้ยินแบบตึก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 กับทุกคนแบบลึกจากข้างในอ่ะบ้ามากเหมือนหัวใจคนน่ะคืออันเนี้ยเขาตั้งใจทำเป็นหุ่นยนต์บำบัดนะสำหรับคนที่ต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่าแบบทำให้เรามีความสุขมีความฟินมีอะไรที่แบบมา interact กับเราหรือว่าเล่นกับเรา <laughs> ลูแปงทำอะไรอ่ะเฮ้ยคือเจ๋งมากโอเคเดี๋ยวชาจะปิดเครื่องก่อนนะคะกดตรงนี้นะทุกคนเป็นปุ่มเลยนะปึ๊บ นี่มี bye bye เรานิดหน่อยด้วย แล้วก็สมมุติว่าเราลืมปิดเครื่องนะคะ เราวางทิ้งไว้เนี่ยเขาก็จะนิ่งไปเลย และอีก 30 นาทีเขาก็จะตื่นมาเล่นกับเราใหม่นะคะ วิธีการดูแลคือเราห้ามจุ่มทั้งอันลงไปในน้ำนะคะ เราจะต้องเอานี่เปิดนะคะชาเปิดให้ดู นี่ข้างในก็จะเป็นเครื่องนะคะทุกคน นี่อันนี้นะคะเราไม่ต้องทำความสะอาดนะคะเพราะว่าเขาอยู่ข้างในแต่ว่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นกระเป๋านะคะเป็นขนตัวนี้ไปซักก็ได้แต่แนะนำให้ใส่แบบพวกถุงซักหรืออะไรที่มันถนอมหน่อยนะคะขนเขาจะได้ไม่เป็นไรนะคะหรือไม่ก็ซักมือนะคะแล้วก็ตากให้แห้งนะคะเสร็จปุ๊บเราก็เอาน้องนะคะกลับเข้ามาใส่แบบนี้เลยก็ถือว่าเป็นของเล่นที่สำหรับชาชาจะรู้สึกว่าชาเล่นได้แป๊บเดียวเพราะว่าแป๊บหนึ่งมันก็จบแล้วอะความน่าตื่นเต้นของมันนะแต่ว่าสำหรับเด็กหรือว่าคนที่รู้สึกว่าอยากกอดเขาอยากอะไรเงี้ยชาว่าก็เล่นได้ยาวเลยนะคะเพราะว่าเขาก็น่ารักมากๆแล้วก็เวลาเขาขยับหางเขาแบบดูแบบดูมีอะไรดูมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็บางครั้งเขาก็อาจจะแบบอยากมากระดิกกระดิกอยู่ข้างๆเราก็ได้นะคะและนี่นะคะก็คือการรีวิวเจ้า Petite Kubo นะคะเดี๋ยวครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เรา unbox แล้วก็อะไร inbox หรอแพ็คกลับเข้าไปด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเจ้าของตัวจริงเจอเขานะคะฉันก็จะวางให้ได้เหมือนที่ญี่ปุ่นวางมามากที่สุดเลยนะคะเสมือนยังไม่ได้แกะนะคะเห็นวางไว้ตรงนี้ส่วนคู่มือนะคะเราก็จะใส่ถุงเหมือนเดิมเลยแล้วก็ thank you card ก็จะใส่ไว้ในนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ เกี่ยวกับการขนส่งนะคะก็ไปแบบนี้ได้เลยอย่างนี้แล้วกัน ปึ๊บ พี่ไปมาสำรวจอีกแล้วนะคะโอเคทุกคนแล้วนี่ก็คือการรีวิวเจ้า Petite Kubo นะคะไม่แน่ใจอ่านถูกไหมจะเป็น Kubo อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามาจากญี่ปุ่นนะคะก็สำหรับการแนะนำแล้วกันนะคะหลังจากที่อาชารีวิวมาถ้าสำหรับอย่างอาชาชอบของเล่นใช่ไหมชาคิดว่ามันน่ารักดีมันแปลกดีแต่ว่าในแง่ของการที่เล่นยาวๆเนี่ยสำหรับชาชาคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นมันเป็นของเล่นที่ชารู้สึกว่าพอแกะปุ๊บเราวู้กับมันอะสักพักนึงเราก็ไม่จับเขาแล้วเพราะว่าอันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงและไม่สามารถมีสัตว์เลี้ยงได้ชอบมันจะ work มากเพราะว่าเขาสามารถใช้เวลาเล่นอยู่กับตัวนี้ลูบขนอะไรเงี้ยแต่สำหรับชาชามีสัตว์เลี้ยงจริงๆอยู่เยอะซึ่งชาสามารถลูบขนเขาได้แล้วเขาก็สามารถโต้ตอบชาได้อะไรเงี้ยสำหรับชาชาคิดว่าอันนี้จะตอบโจทย์สำหรับเด็กๆมากกว่าหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกหลานอยากได้สัตว์เลี้ยงแต่ยังไม่พร้อมเลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะแบบนี้ก็จะเหมาะสมนะคะแต่ในแง่ของความแบบ complex หรือว่าการทำอะไรได้เยอะแยะมากมายมันไม่ได้ทำอะไรได้เยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่ากิมมิคของเขาเนี่ยก็คือให้ความอบอุ่นเรานะคะคือเราสามารถกอดเขานะคะแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราสามารถกอดเขา แล้วเขาก็จะไม่หนีเราแบบนี้นะคะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งข้อดีของเจ้าตัวนี้นะคะที่แตกต่างจากสัตว์เลี้ยงจริงๆที่จะหนีเราเวลาเราไปยุ่งกับเขามากๆนะคะก็อย่างที่บอกนะคะตัวนี้ชาชาสั่งมาจาก eBay ก็ส่งมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะถ้าใครสนใจก็ลองไปดูได้นะคะสิ่งหนึ่งที่ชาชาชอบมากๆเกี่ยวกับตัวนี้คือเวลาเรากอดเขาอ่ะเขามี heartbeat หรือว่าแบบตึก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 อย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบมันมีอีกหนึ่งชีวิตที่มาอยู่ใกล้ๆเราอ่ะอันนี้ดีนะคะชอบมากรวมๆแล้วชาคิดว่าเป็นของเล่นที่เด็กน่าชอบแล้วก็ผู้สูงอายุก็น่าจะชอบนะแบบสูงมากๆนะแบบกอดแล้วก็แบบว่าลูบอะไรแบบนี้นะคะก็นั่นแหละอันนี้ก็คือการรีวิว Petite Kubo นะคะก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกอาชานะคะหรือว่ามีของเล่นอะไรที่อยากให้อาชาแบบไปซื้อมารีวิวอะไรเงี้ยก็บอกอาชานะอาชาถ้าเป็นไปได้ก็สามารถจัดให้ได้นะคะโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้นะคะแล้วก็ TikTok Instagram นะคะแล้วก็ไปแล้วนะคะโอ๊ยตกใจบ๊ายบาย ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ IG ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ